วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่พวกเราทุกๆคนจะได้มาร่วมงานนะครับ จะได้มาร่วมงานนำอากงอาม่าออกแห่รอบตลาดนะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนต้องทำให้ได้นะครับ วันนี้เดินให้เต็มที่ แล้วก็อากงอาม่าก็จะโปรดให้พรพวกเราทุกๆคนนะครับ พร้อมครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะปลอดโรคปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงสวยสวยๆ แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆคนครับ
อากงอาม่านะคะอวยพรให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ และตลอดไปนะคะ พร้อมแล้วขอเพลงได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะนำเสนอในบทเพลงสงกรานต์บ้านนาและ ส้มตำนะคะมนต์รักส้มตำนะคะ เป็นฤดูของสงกรานต์เนาะต้องกินต้มส้มตำเรียนเชิญค่ะ
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเล่งแอบซ่อนลูกสวงพวงมาลัยตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจพี่วิ่งไล่น้องก็หลบเมื่อพบนางพี่เข้ากอดน้องยังออดทำเอียงอายคืนเดือนหงายพอพี่จูบน้องทุกทางนอนนุ่นตักสัญญารักข้างกองฟางจนแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล ลืมน้ำคำของพี่เสียหมดที่นี่ก็เที่ยววันสงกรานต์เดือนอางอย่างเข้าเดือนยี่แล้วน้องหนีพี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันที่เก้าเศร้าปีนี้เศร้าขาด เคล้าเศร้าสมสาร คืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดสงกรานต์มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนา เรา ลืมน้ำคำของพี่เสียหมด พี่ก็อดเที่ยววันสงกรานต์เดือนอา อย่างเข้าเดือนยี่แล้วน้องนี่พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันที่เก้า เก้าปีนี้เศร้าขาดคู่เคล้าเศร้าสงสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดสงกรานต์มาเล่นสงกรานต์ ที่บ้านนา เรา
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน เธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว โอ้แม่เจ้าโวยหัวใจมันเต้นรัวบากลากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึงเพราะดันมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำโอ้โอละเนอยังก็ผู้แซ่บยำช่วยตอกช่วยย้ำความรักพยอดพยู เผ็ดจังเลยอะโอยเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ่ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดู ส้มตำปูอะโอยส้มตำปูมันคงไม่รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม โอ้แม่เจ้าโวยทั้งเผ็ดทั้งตกกะใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ย แล้ว เธอก็มาบอกว่ารักฉัน เธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว อุ้มแม่จะโวยหัวใจมันเต้นรัว มากลากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึงเพราะดันมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำโอ้โหละเนื้อน้ำตกผู้แซ่บยังช่วยบอกช่วยย้ำความรักก็ยอดทะลุ เผ็ดจังเลยอ้าวโหยเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ่ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดู ส้มตำปูอ้าวโหยส้มตำปู มันคงไม่รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม โอ้แม่จะโวยทั้งเผ็ดทั้งตกกระใจ จะให้ตอบว่าไงเราพี่ชายเอ๋ย เผ็ดจังเลยอะโหยเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ๋ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดู ส้มตำปูอะโหยส้มตำปู มันคงไม่รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม โอ้แม่จะโวยทั้งเผ็ดทั้งตกกระใจ จะให้ตอบว่าไงเราพี่ชายเอ๋ยโอ้แม่จะโวยจะให้ตอบว่าไงเราพี่ชายเอ๋ย
นะคะก็เราถวายมือแก่เจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณนี้ยืนนิ่งๆเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ